เรื่องที่ เจ็ด ค่ะทุกคนพูดถึง Dream High แล้วก็ต้องมี สอง ภาคนะคะ Dream High มีทั้งหมด สอง ภาคนะคะ พูดถึงภาคแรกไปแล้วก็ต้องต่อด้วยภาคที่ สอง ค่ะทุกคน เนื้อเรื่องของภาคที่สองเนี่ยก็คือมันจะเข้มข้นตรงที่ว่าเขาจะแบ่งนักเรียนออกเป็น สอง กลุ่มค่ะทุกคน ภาคแรกเนี่ยเขาแบบคัดแต่ตัวเต็งๆมาใช่ไหมรอบนี้เนี่ยคือเขาแบ่งนักเรียนออกเป็น สอง กลุ่มค่ะ ก็คือเป็นกลุ่ม A กับกลุ่ม B กลุ่ม A คือแบบเป็นพวกที่มีความสามารถอยู่แล้วแบบขั้นเทพมากๆ แล้วก็กลุ่ม B ก็คือเหมือนเป็นเด็กที่เหมือนเป็นเด็กห้องรองอะไรแบบนี้ก็คือโรงเรียนเหมือนคัดมาเหมือนให้โอกาสมาอะไรแบบนี้นะคะพอแบ่งออกเป็นกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B เนี่ยกลุ่ม A กับกลุ่ม B เนี่ยจะต้องทำการแข่งขันกัน เพื่อที่เหมือนว่าจะวัดว่าสรุปแล้วกลุ่มไหนเนี่ยจะได้เดบิวต์หรือว่ากลุ่มไหนที่จะแบบมีความสามารถพิเศษ หรือว่ากลุ่มไหนจะโด่งดังมากกว่ากันอารมณ์ประมาณนั้น เดี๋ยวมา spoil ว่ามีใครบ้างนะคะ ก็คือมี Parkseojoon ค่ะทุกคนแล้วก็มี เจ บี แล้วก็ เจ อาร์ นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือจินยองนั่นเอง ตอนนั้น ก็อตเซเว่น นะยังไม่ได้เดบิวต์นะคะ มีมาร์คต้วนมาแบบเป็นแบบว่ารับเชิญเล็กๆ น้อยๆด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีไฮโยรินของจิต้านะคะ เป็น lead vocal ของจิต้า มีจียอนนะคะพัคจียอนของทีอาร่านะคะ ก็คือคนสวยของเราก็มาแสดงด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่าค่ายกำลังจะขยายฐานแฟนของ ก็อตเซเว่น เพราะว่ากำลังจะเดบิวต์ ก็อตเซเว่น นะคะทุกคนตอนนั้น แล้วก็พอจบซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ตามด้วยโปรเจกต์ เจ เจ นะคะทุกคนก็คือ เจ บี กับ เจ อาร์ ก็ปล่อยเพลง Bounce ออกมานะคะทุกคนแล้วก็ตามด้วย ก็อตเซเว่น ใครที่เป็นติ่ง ก็อตเซเว่น ก็ลองไปดูได้ อันนี้ก็คือเป็นผลงานแรกๆของ เจ บี แล้วก็จินยองเลยนะคะทุกคนแล้วก็สนุกมากแล้วก็โดนตกตอนนั้นเหมือนกันแล้วก็ตาม ก็อตเซเว่น มาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะจากเรื่องนี้